ต่อคอมเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงใจความสำคัญนะครับ
เอามึงหามึงได้เบิ่งมึงด่ากันบอลมาบังแน่ไอ้ดอกกูเด่น
โอ้ยมันยังอยู่ไกลกันไหมมันได้ขนาดตรงนี้
เอามีดนตรีสดเลยก่อน ดนตรีสดร้องมาแหม่ร้องบ่
เรื่องราว ในวันนั้น ความฝันของเธอและฉัน ไม่คิด จะพบรัก แค่มีกัน ไปอย่างนั้น เมื่อเรานั้นคิดจะเป็นถูกความสัมพันธ์ใดๆได้กลายมีเพียงแค่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับให้เราให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักแต่เราไม่เข้าใจว่าอย่างไรไม่เข้าใจความผูกพัน เอาละ